และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงอนาคตของชุดวาลคิรี่ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ครับผมว่าเฮ้ยมันจะตกงานจริงหรือเปล่า หรือว่าเฮ้ยมันจะมีการลดราคาหรอมีการปรับราคาหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยครับโอเคครับผมก็สิ่งที่ผมกำลังจะพูดอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นข้อมูลจากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนั่นเองนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับไต้หวันนะฮะได้มีการเอาชุดวาเนี่ยมาลดราคาขายครับอ่าเนี่ยฮะมันจะเอาชุดวาเนี่ยเข้ามาลงในแพ็กเกจต่างๆครับเป็นกล่องแบบนี้นะครับแล้วก็เปิดแล้วก็จะได้เป็นลูกแก้วเอาไปแลกชุดวาลคิรี่เลยนะครับก็มีทั้งราคาแบบ เก้าร้อย นะอันนี้ค่าเงินของไต้หวันนะครับผมอ่าแล้วก็นี่นะครับผมก็จะมีชุดวาลคิรี่ต่างๆเห็นไหมฮะในกล่องเนี่ยอ่าแต่ละแพ็กเกจเนี่ยก็จะแทรกชุดวาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาเต็มเนี่ยก็จะไม่แพงเท่าเมื่อก่อน หรือว่าเท่าตอนนี้ของเซิร์ฟ global นั่นเองนะครับถ้าเราซื้อสะสมจากตรงนี้เอานะครับก็เรียกได้ว่าถูกกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่ะทำไมมันถึงถูกกว่าเดิมล่ะฮะเพราะว่ามันมีชุดใหม่มาไงฮะเพื่อนๆเออมันมีชุดใหม่ที่เป็น tier เดียวกับชุดวาลคิรี่มานะครับซึ่งจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปดูชุดใหม่เนี่ยผมก็มีเกมใหม่สุดเจ๋งนะฮะมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับก็คือเกม Madtale Idle RPG นั่นเองครับ
Madtale
Idle RPG การผจญภัยไปในโลกเทพนิยายสาย dark สุดเจ๋งครับเป็นเกมแนว Idle RPG นะครับผมที่มีตัวละครชื่อดังจากนิทานกริมเยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็นสโนไวท์หนูน้อยหมวกแดงเจ้าชายกบซินเดอเรลล่าเจ้าชายขี่ม้าขาวและตัวละครอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นกันเกมนี้เนี่ยยังมีให้เล่นถึง เก้า ภาษาด้วยกันครับหนึ่งในนั้นเนี่ยก็จะต้องมีภาษาไทยด้วยครับในส่วนของตัวเกมนะฮะก็จะเป็นการจัดทีมอัปเกรดตัวละครต่างๆนะครับที่มาจากเทพนิยายเนาะแล้วก็พาเขาเนี่ยไปตะลุยด่านนั่นเองครับตัวเกมนะครับก็จะเป็นแนว Turn Based นั่นเองครับเอาให้เข้าใจง่ายๆครับก็คือจะเป็นการโจมตีสลับกันโจมตีฮะฝ่ายเราโจมตีฝ่ายเขาโจมตีครับใครที่จัดทีมได้ดีกว่าเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะไปครับนอกจากนี้นะครับตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันเอฟเฟกต์ของตัวละครเกมนี้นะครับบอกเลยว่าอลังการโคตรๆครับมีเอกลักษณ์เป็นของแต่ละตัวเลยนะครับผมมาดูในส่วนของการปั้นตัวละครนะครับผมซึ่งเกมนี้นะครับแต่ละตัวเนาะอย่างที่บอกไปก็คือความสามารถมันจะแตกต่างกันด้วยนะครับการอัปเกรดต่างๆของ skill นะครับผมเราก็จะต้องอ่านให้ดีเพื่อนำไปใช้ในสถานการณ์หรือว่าด่านต่างๆที่เราจะได้ผจญภัยไปในเกมนี้นั่นเองนะครับเท่านั้นไม่พอนะครับเรายังสามารถอัปเกรดตัวละครของเราเนี่ยให้เก่งขึ้นได้เรื่อยๆด้วยนะครับโดยตัวละครเนี่ยครับก็จะมีทั้งหมด หก แคมป์ ห้า อาชีพนะครับที่มี skill และ buff ที่แตกต่างกันนะครับซึ่งตัวละครเนี่ยได้มาจากไหนล่ะฮะนั่นก็คือการสุ่มกาชานั่นเองครับผมอ่ะไปเลยครับสิบครั้งฮะนาฬิกาเริ่มหมุนครับผมแล้วก็มีแสงสีส้มเนี่ยพุ่งทะยานขึ้นไปนะจังหวะนี้ปุ๊บอ่าตัวละครระดับ S บวกครับซินเดอเรลล่านะครับเป็นตัวที่เก่งมากๆนะฮะ ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้โหลดนะครับ ก็ไปจิ้มที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Play App Store หรือว่าจะเป็นหน้าเว็บไซต์ของเขาก็สามารถโหลดเกม Madtale Idle RPG มาเล่นด้วยกันได้เลยนะครับ ดาวน์โหลดเกม Madtale Idle RPG แล้วมาสนุกกัน และหากล็อกอินตอนนี้นะครับ ยังมีรางวัลฟรีมากมายนะครับผม เช่นกาชาฟรี หนึ่งพันยี่สิบสี่ ครั้งเลยนะฮะ แล้วก็มีตัวละครระดับตำนานอย่างราชินีกระจกวิเศษนะครับผมให้เพื่อนๆได้รับกันอีกด้วยนะครับ มีชุดระดับ Elite นะครับ มีกรอบรูปตัวละครนะครับที่มีจำกัดเฉพาะในอีเวนต์ตอนเปิดเกมด้วยนะฮะ แล้วก็มีเพชรอีกมากมายนะครับผม นอกจากนี้นะครับถ้าล็อกอินครบ เจ็ด วันแล้วเนี่ยก็จะได้รับตัวละครพิเศษระดับตำนานไปเลยครับ Snow White นั่นเองนะฮะ และวันนี้ผมมีโค้ดพิเศษมาฝากเพื่อนๆกันอีกด้วย Madtale Go ไปใส่กันได้เลยครับ คุณกล้าที่จะเริ่มต้นการผจญภัยไปในโลกเทพนิยายสาย dark หรือไม่ Madtale Idle RPG อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆนะครับ โอเคครับ มาต่อกันเลยนะครับผม เดี๋ยวขออธิบายถึงชุดวาเพิ่มเติมก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับชุดวานะครับมันจะเข้ามาอยู่ในหน้าหมวดหมู่ใหม่ใน wardrobe หรือว่าตู้เสื้อผ้านะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับชุดวาคิลี่เนี่ยถ้าใครมีอยู่แล้วเนี่ยเราจะสามารถเอามาใส่เป็นคอลเลกชันได้ครับผมอ่าซึ่งอย่างชุดตัวนี้ครับที่ตัวละครตัวนี้มีอยู่เนี่ยพอเราเอามาใส่ในคอลเลกชันปุ๊บเราก็จะได้ค่า Attack สี่สิบ Attack สี่สิบอ่าอย่างปีกเนี่ยฮะมันจะได้ค่า Def หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Def สิบสองนะฮะอ่าเราลองกด enable ไปเลยปุ๊บเห็นไหมพลังเราก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมอ่าคือจริงๆมันก็อ่าอาจจะตกงานแต่มันก็ยังสามารถเก็บเป็นค่าพลังให้เราได้ค่า stat ให้เราได้ครับอ่าอย่างหมวกตัวเนี้ยครับก็ max เลือดหนึ่งร้อย Def ยี่สิบสี่กดไปเลยปั๊บอ่าแต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีฝากแบบครบสามชิ้นฝากแบบครบห้าชิ้นด้วยนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะลองกดฝากให้หมดเลยนะฮะอย่างอันเนี้ยครับผมส่วนหน้าเนาะก็จะโดน damage จากธาตุ Holy เบาลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ damage Holy แรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอ่าเรากดใส่ป๊าบไปเลยฮะแล้วก็ส่วนปากก็ได้เลือดหนึ่งร้อย M Def แปดนะครับกดป๊าบเห็นไหมฮะอ่าลักษณะนี้นะครับถ้าเราฝากครบทั้ง ห้า ชิ้นนะครับผมถ้าได้สามชิ้นเนี่ยจะได้ All Stat หนึ่งถ้าห้าชิ้นเนี่ยจะได้ Attack หกสิบแล้วก็ M Attack อีกหกสิบนั่นเองนะครับชุดวาเนี่ยเราก็จะหมดยุคไปนะครับผมอ่าแล้วก็อีกเซตหนึ่งก็เหมือนกันนะครับอีกเซตหนึ่งเราก็สามารถที่จะฝากได้เหมือนกันนะครับเป็นชุดวาเนี่ยโดน Angel เบาลงอะไรพวกนี้นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยมันมีเซตใหม่เข้ามาครับไปดูกันครับนี่เป็นเซตหุ่นยนต์กันดั้มแบบเฟี้ยวเฟี้ยวนะฮะนี่ฮะโคตรหล่อโคตรเท่กระโดดลงจากเครื่องบินแล้วก็แปลงร่างครับผมนี่ อันนี้คือชุดหุ่นยนต์หรือบางคนก็เรียกว่าชุดกันดั้มเนาะเอออันนี้จะเป็นชุดใหม่นะครับที่บอกเลยว่าใส่ครบเซตก็หล่อเท่สุดๆนะฮะเออเดี๋ยวผิดชุด อ่านี่ครับผมป๊าบนี่คือครบเซตของชุดกันดั้มนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ในส่วนของ stat เบื้องต้นนะครับผม stat เบื้องต้นเนี่ยก็จะคล้ายๆเหมือนกับชุดวาลคิรี่เลยนะครับผมตัวเสื้อก็ Attack สิบห้า Attack สิบห้า เลือดสองร้อยเทียบกับชุดวาลคิรี่เหมือนกันเป๊ะเห็นไหมอ่าเหมือนกันเป๊ะชุดเนี่ยเหมือนกันเป๊ะนะครับอ่าแล้วก็พวก หมวกหน้าปากหลังเนี่ย stat เบื้องต้นเนี่ยก็เหมือนกันเป๊ะๆครับแต่ว่า ข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมฮะข้อดีของเขาคือการใส่ครบเซตนั่นเองนะครับถ้าเราใส่ครบเซตสามชิ้นเนี่ยเราจะได้ all stat สามนะครับถ้าเราใส่สี่ชิ้นนะครับเราจะได้ตีกึ่งมนุษย์ สามเปอร์เซ็นต์ โดนกึ่งมนุษย์เบาลง สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ healing อีก สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าตึงๆอันนี้แค่สี่ชิ้นนะแล้วถ้าห้าชิ้นนะฮะห้าชิ้นเนี่ยได้ Attack Speed สี่เปอร์เซ็นต์ ครับลบ Fix Cast ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ P Damage กับ M Damage อีกอีกอย่างละ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งแน่นอนว่าเทียบกับชุด Valkyrie แล้วตึงกว่าแน่นอนนะ Attack Speed ก็มากกว่า P Damage M Damage ก็มากกว่าแถมยังมี stat ตีคนอีกนะครับอ่าก็เป็นอะไรที่เรียกได้ว่าขี้โกงสุดๆนะฮะเรียกได้ว่าอัปเกรดมาจากชุด Y อีกระดับหนึ่งแน่นอนนะครับสำหรับชุดตัวนี้นะครับนอกจากนี้เนี่ยเจ้าชุดนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะฝากได้ด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งการฝากเนี่ยก็จะมีการเพิ่มเป็น Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ M Attack หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยครับมีการเพิ่ม Magic Reduction นะครับมีการแบบว่าโดนขนาดกลางเบาลงก็โดนคนตีเบาลงอีกนะครับอ่าปากเนี่ยโอ้โหโดนกายภาพเบาลงนะครับปีกได้ F R Def M Def อีกอย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับและนอกจากนี้เนี่ยฝากสมุดนะครับผมสามชิ้นเนี่ยได้ All Stat หนึ่งนะครับห้าชิ้นได้ P Damage กับ M Damage อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าแล้วชุดนี้เนี่ยนอกจากความเท่แล้วเราก็ยังสามารถย้อมสีได้ด้วยนะฮะนี่ก็เป็นสีที่เขาสามารถย้อมได้ก็จะเป็นสีฟ้าเนาะอ่ะแล้วถามว่าเฮ้ยพอชุดนี้มาปุ๊บชุดวาลดราคานะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่งบเพื่อนๆถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่มีงบพอที่จะทำเจ้าชุดหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับก็ไปทำชุดวาในราคาถูกได้คิดว่าเซิร์ฟ global ก็คงจะลดเหมือนกันถ้าชุดตัวนี้มานั่นเองนะครับอ่ะชุดตัวนี้ได้มายังไงสำหรับพี่ๆสุลต่านหรืออะไรก็ตามที่อยากได้ชุดนี้นะครับผมก็ ไม่แน่ใจนะว่า global เนี่ยจะเป็นเหมือนเซิร์ฟไต้หวันหรือเปล่านะครับแต่เซิร์ฟไต้หวันเนี่ยจะใช้วิธีการสุ่มกาชานั่นเองนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าโหดร้ายกว่าเดิมนะคือชุดวาเรายังแบบอ่ะซื้อครบแล้วก็จบใช่ไหมแลกได้จบเลยแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นการปั่นกาชานะครับซึ่งหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ห้าสิบนะครับหรือว่าใช้ห้าร้อยแบบสิบครั้งนั่นเองนะครับการปั่นในที่นี้เนี่ยเราก็จะมีโอกาสปั่นได้ของต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่าถ้าเราจะมุ่งเน้นไปที่ชุดเนี่ยเราก็จะปั่นให้ได้ตัวนี้ครับผมอ่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ อ่าเปิดแล้วเราจะเลือกได้เลยส่วนหนึ่งนะครับผมอ่าน่าจะเลือกได้เลยตัวนี้นะอ่าหรือไม่ก็อ่าสุ่มนะผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเลือกหรือสุ่มนะครับแต่ว่าแน่ๆคือได้เป็นได้เป็นชิ้นไปเลยนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีเป็นตัวกล่องตัวนี้นะครับกล่องตัวนี้เนี่ยก็จะได้เป็นลูกแก้วครับผมอ่าลูกแก้วเนี่ยก็จะมีทั้งกล่องแบบสีม่วงแล้วก็กล่องแบบสีทองนะสีทองก็จะเป็นแบบเลือกได้นะครับกล่องตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้มาแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเอามาแลกตรงนี้ได้เห็นไหมฮะก็จะเป็นลูกแก้วเนาะอ่าคือของไต้หวันเนี่ยต้องบอกก่อนว่าลูกแก้วมันก็จะแบ่งเป็นชนิดชนิดนะเป็นแบบลูกแก้วส่วนชุดส่วนปีกส่วนหน้าส่วนหลังอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ของเราก็ต้องรอดูกันว่ามันจะมาเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับผมอ่านอกจากนี้นะครับในตัวการสุ่มตรงนี้ครับมันก็จะมีโอกาสได้เป็นตัวเม็ดตัวนี้นะครับเป็นเม็ดโชคดี Lucky Crystal นะครับตรงนี้เนี่ยจะสามารถเอาไปแลกได้นะครับไปแลกชุดวาได้อ่าถ้าเกิดว่าได้ห้าเม็ดก็แลกหมวกได้นะครับเนี่ยแลกปากได้อ่าแลกหน้าแลกปากได้นะครับถ้าได้เจ็ดเม็ดก็แลกปีกได้ถ้าได้แปดเม็ดก็แลกชุดได้อะไรแบบนี้ครับอ่าซึ่งตรงนี้ก็ต้องปั่นกันเอาเองนะครับแล้วก็จะมีแบบว่าปั่นครบเท่าไหร่ก็จะได้เหรียญมาปั่นต่อได้กล่องได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งก็ ค่อนข้างที่จะ โหดร้ายอยู่นะอ่าเดี๋ยวผมจะลองปั่นให้เพื่อนๆดูสัก อ่ายี่สิบทีละกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะมาซื้อตรงนี้ก่อนมันจะมีให้ซื้อตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ Diamond Shop ก็น่าจะมีนี่ <laughs> ซื้อได้ week ละยี่สิบนะครับอ่าใช้ Diamond สุ่มละกันนะครับโอเคไปยี่สิบทีหมุนไปครับผม ดูฮะสิ่งที่ได้อ่าได้กล่องมาด้วยฮะ ได้กล่องมาด้วยครับแล้วก็เด้งออกมาป๊าบนี่ฮะได้กล่องมาหนึ่งอันก็สามารถที่จะเอาไปเปิดได้นะครับอ่าเราสุ่มอีกรอบหนึ่งมันเด้ง spoil หมดเลยนะ โอ้โห ไม่ได้สักอันในรอบนี้นะครับอันนี้ก็ได้เป็นพวกเฟืองแดงออฟแมวต่างๆนะครับอ่าทีนี้เมื่อกี้เราได้กล่องตัวนี้มาเราก็เอามาเปิดโป๊ะอ่าเห็นไหมอันนี้ก็จะได้มาเม็ดหนึ่งนะครับที่สามารถเอาไปแลกได้นะครับอ่าเมื่อกี้ได้เป็นเม็ดเดี๋ยวนะผมปิดก่อนเนี่ยฮะได้ของชุดมาเม็ดหนึ่งเราต้องเก็บให้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบฮะถึงจะได้ชุดนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะปั่นแถมมาอีกสักทีนึงแล้วกันปะดูดิเผื่อมันจะได้ไหม นี่ฮะอ่าได้มาอันนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะคือมันก็จะต้องปั่นไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับแล้วก็มารับของตรงนี้ได้เนี่ยอ่ารับตัวเหรียญตรงนี้แล้วก็มาปั่นต่ออะไรอย่างเงี้ยครับผมเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยที่อ่า เป็นการันตีตรงนี้ครับสิบ สามสิบ ห้าสิบเนี่ยเป็นรายสัปดาห์ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่รีบก็อาจจะค่อยๆปั่นไปค่อยๆปั่นไปก็ได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะได้ชุดตัวนี้นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับชุดกันดั้มหรือว่าชุดหุ่นยนต์ที่เข้ามาในรอบนี้นะครับของ global เนี่ย น่าจะอีกสักพักใหญ่ๆแหละครับแต่ว่าเผื่อใครที่วางแผนจะเล่นยาวๆนะครับผมแล้วไม่ได้สนใจชุดวาอะไรขนาดนั้นนะครับจะเก็บเงินรอชุดวาลดราคาก็ได้หรือว่าจะเก็บเงินรอชุดนี้ไปเลยก็ได้นะครับผมโอเคฮะเพื่อนๆดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับกับชุดใหม่ชุดนี้นะครับผมก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันดูหน่อยละกันนะครับผมว่าเฮ้ยรู้สึกว่ามันเท่จัดเลยหรือรู้สึกว่าโอ้โหเปลืองตังค์อีกแล้วรู้สึกว่ามันแบบเวอร์ไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองคอมเมนต์กันมาเข้ามาแสดงความคิดเห็นก็ได้นะครับผมก็คลิปนี้ถือว่ามาเป็นข่าวสารบอกเล่าเกี่ยวกับอนาคตของ Ragnarok Origin ละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ